ใครก็ตามที่อยากจะสอบเข้าหมอนะคะ คงจะเคยได้ยินข้อสอบ BMAT กันแน่นอน ก็เพราะว่าข้อสอบ BMAT นั้นเป็นข้อสอบที่สำคัญในการใช้ยื่นคะแนนตั้งแต่รอบที่ 1 ดังนั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าค่ะ ว่าข้อสอบ BMAT สำคัญอย่างไร ยากไหม แล้วก็ทำอย่างไรถึงจะได้คะแนนเทพๆกันค่ะ BMAT นะคะ ย่อมาจาก Biomedical Admission Test ค่ะ เป็นข้อสอบเฉพาะทางที่จัดทำโดย Cambridge Assessment ของประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งจะใช้วัดความรู้นะคะ ทักษะสำหรับคนที่จะเข้าแพทย์ เภสัช สัตวแพทย์ แล้วก็ทันตแพทย์ค่ะ ข้อสอบนะคะจะประกอบไปด้วย 6 วิชาด้วยกันค่ะ โดยจะแบ่งเป็น 3 part ด้วยกัน part ที่ 1 กับ part ที่ 2 คะแนนเต็มจะอยู่ที่ 9 ค่ะ ในขณะที่ part ที่ 3 คะแนนเต็มจะอยู่ที่ 5A ค่ะ เวลาทำข้อสอบมีด้วยกัน 2 ชั่วโมงนะคะ part 1 คือ thinking skill จะเป็นข้อสอบแนว problem solving และ critical thinking ซึ่งจะวัดทักษะในการแก้ปัญหา แล้วก็วัดการคิดวิเคราะห์ค่ะ ใน section นี้จะประกอบไปด้วย 32 ข้อ ใช้เวลา 60 นาทีนะคะ part ที่ 2 Scientific Knowledge and Application เป็นข้อสอบที่ครอบคลุมเนื้อหาวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีวะ และคณิตศาสตร์ ในระดับม.ปลายค่ะ ซึ่งจะมีจำนวน 27 ข้อ ใช้เวลา 30 นาทีค่ะ สำหรับ part สุดท้าย part ที่ 3 Writing Task จะวัดความสามารถในการเขียนภาษาอังกฤษอย่างกระชับ ได้ใจความ และก็มีประสิทธิภาพ โดยจะต้องเขียนคำตอบคำถาม 1 ข้อ โดยเลือกจาก 3 ข้อที่โจทย์ให้มา ใช้เวลา 30 นาทีค่ะ มหาวิทยาลัยที่เปิดรับคะแนน BMAT เช่น จุฬา รามา ม.เชียงใหม่ ม.ขอนแก่น ม.สุรนารี ลาดกระบัง วชิระพยาบาล ธรรมศาสตร์ แล้วก็มศว ค่ะ ข้อดีของหมอรอบหนึ่งนะคะ ก็คือเตรียมตัวน้อยค่ะ โฟกัสเพียงแค่ 2 วิชาเท่านั้น คือ BMAT แล้วก็ IELTS ค่ะ แล้วก็แน่นอนเป็นการเพิ่มโอกาสให้ตัวเองได้ติดหมอก่อนใครเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปรอสอบในรอบกสพท ซึ่งจะมีอัตราการแข่งขันสูง ในรอบแรกเราจะมีคู่แข่งขันน้อยกว่าหลายเท่าเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราสามารถเตรียมตัวควบคู่กันไปได้ระหว่างหมอรอบที่ 1 และหมอรอบที่ 3 ค่ะ สอบเข้าหมอรอบ 1 เราต้องใช้คะแนนอะไรบ้าง มาดูกันนะคะ แน่นอนค่ะ BMAT คือใบเบิกทางที่เราต้องมี ถือเป็นคะแนนที่มีความสำคัญนะคะ คะแนน safe zone นะคะ ก็คือ 12C ค่ะ อันนี้เป็นคะแนน minimum ที่น้องจะเข้ารามาได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเข้าจุฬาได้ จะต้องทำคะแนนได้อย่างน้อย 16A ขึ้นไปค่ะ อย่าลืมนะคะ IELTS ก็เป็นอีกอันนึงที่น้องจะทิ้งไม่ได้เลยค่ะ ทั้งนี้แต่ละมหาวิทยาลัยก็จะรับที่คะแนนสูงหรือต่ำแตกต่างกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าน้องได้คะแนน 7 นะคะ น้องยื่นได้ทุกมหาวิทยาลัยค่ะ GPAX นะคะ หรือคะแนนสะสมที่ 3.5 เนี่ย ยื่นได้ทุกที่เลยค่ะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ มีบางที่อาจจะขอที่แค่ 3 เท่านั้นค่ะ หรือแม้หลาย ๆ แห่งนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีกำหนดไว้เป็นขั้นต่ำด้วยซ้ำค่ะ Portfolio นะคะ ก็จะเป็นแฟ้มสะสมผลงานที่แสดงถึงตัวตนของเราค่ะ ว่าเราอยากจะมีความตั้งใจในการเป็นหมอแค่ไหน มีการสะสมทักษะประสบการณ์อะไรบ้าง นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นการนำเสนอความโดดเด่นว่าทำไมเขาจะต้องรับเราเข้าไปเรียนด้วยค่ะ Portfolio นะคะก็จะประกอบไปด้วยรายงานวิชาการ การวิจัย จิตอาสา แล้วก็กิจกรรมอื่นๆค่ะ ซึ่งในแต่ละที่ก็จะกำหนดหัวข้อของ Portfolio แตกต่างกันไปค่ะ Interview นะคะ เป็นด่านสุดท้ายที่น้องห้ามพลาดเลยค่ะ ในด่านนี้จะเป็นการสัมภาษณ์แบบที่เรียกว่า MMI ค่ะ หรือย่อมาจาก Multiple Mini Interview ค่ะ โดยจะแบ่งเป็นหลายฐานด้วยกันนะคะ เพื่อวัดทัศนคติ ไหวพริบ แล้วก็ดูการตัดสินใจของน้องค่ะ นอกจากนี้อาจจะยังมีการให้น้องทำบทบาทสมมุติด้วยนะคะ ครบแล้วนะคะกับคะแนนที่ต้องเตรียม คราวนี้เรามาดูกันว่าทำยังไงให้ได้คะแนนสูงๆกันค่ะ เดี๋ยวพี่นันจะส่งต่อให้พี่กิฟต์นะคะ ที่จะมาคอยแชร์เทคนิคแล้วก็เคล็ดลับดีๆ หลังจากนี้ต้องดูให้จบนะคะ รับรองว่าได้คะแนนเทพชัวร์ค่ะ
สำหรับข้อสอบ BMAT นะคะ ซึ่งเป็นข้อสอบที่จริงๆ แล้วเนี่ยถูกทำขึ้นมาเพื่อให้ชาวต่างชาติ ที่ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันตลอดอยู่แล้วเนี่ยสอบสำหรับคนไทยอย่างเราเนี่ยข้อสอบ BMAT เนี่ยก็จะยากเป็น 2 เท่าเลยค่ะ ดังนั้นหัวใจสำคัญในการทำข้อสอบ BMAT ให้ได้คะแนนดีจะอยู่ที่การอ่านให้เร็วทำความเข้าใจอย่างรวดเร็ว เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ทำข้อสอบให้ทันค่ะ ถ้าเราชอบภาษาอังกฤษ ถ้าเราชอบการคิดวิเคราะห์ ไม่ได้ชอบการท่องจำเยอะๆ พี่คิดว่าข้อสอบ BMAT เหมาะกับน้องๆ ค่ะ เพราะว่าข้อสอบ BMAT เนี่ยจะเน้นความเข้าใจ ไม่ต้องจำเนื้อหาเยอะๆ ท่องเยอะๆ เหมือนกับการสอบกสพทในรอบ 3 ค่ะ นอกจากข้อสอบจะวัดความสามารถทางภาษาอังกฤษเราแล้วเนี่ย ใน BMAT Part 1 เนี่ยยังมีข้อสอบที่วัด logic หรือตรรกะเราด้วย ดังนั้นหัวใจสำคัญในการที่เราจะทำ BMAT ให้ได้คะแนนดีเนี่ยก็คือ 2 อย่างค่ะ 1. ภาษาอังกฤษ 2. การคิดแบบมีตรรกะและหลักเหตุผล แล้วเราจะมี2 skill นี้ได้ยังไงคะ ถ้าเราไม่ฝึกทำข้อสอบซ้ำๆ ทำข้อสอบบ่อยๆ จนเกิด skill นี้ขึ้นมาค่ะ จากสถิติของรุ่นพี่ InterPass ของเราที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าทุกคนเนี่ยทำ past paper หรือข้อสอบเก่า 10 ปีขึ้นไปค่ะ หลักการง่ายมากค่ะ ทำซ้ำ ทำซ้ำ แล้วก็ทำซ้ำค่ะ ปัญหาของคนที่ทำแล้วคะแนนไม่ขึ้นสักทีเนี่ย ก็คือเวลาที่เราทำข้อไหนผิด แล้วเราก็จะไม่รู้ว่าเราผิดเพราะอะไรนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการจับเวลาเสมือนจริง เหมือนเวลาเราไปทำในห้องสอบจริง ๆ เพราะว่าถ้าเราทำแบบจับเวลาเนี่ย เราจะรู้ว่าสภาพแวดล้อม หรือความกดดันที่เราจะเจอจริงๆเนี่ยเป็นยังไงทำให้เราสามารถเตรียมตัวก่อนได้ แม้ว่าเราจะยังไม่ได้อยู่ในสนามสอบจริงค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ InterPass แตกต่างจากที่อื่นนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของคอร์สเรียนค่ะ ซึ่งคอร์สเรียนของเราเนี่ยจะเริ่มต้นจากคอร์ส Preinter ซึ่งเป็นคอร์สภาษาอังกฤษที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้น้องๆเข้าใจภาษาอังกฤษแบบทำความเข้าใจได้จริงๆนำไปใช้ได้จริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่การท่องศัพท์หรือว่าการท่องจำเพื่อนำไปสอบ ในคอร์สนี้นะคะ พวกเราเนี่ยอยากจะให้พื้นฐานของน้องแน่นจริงๆ เพราะว่าการที่เราพื้นฐานแน่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จำเป็นที่เราจะนำไปต่อยอดในวิชา IELTS และ BMAT จะได้ทำความเข้าใจได้อย่างมากที่สุดค่ะ นอกเหนือจากเนื้อหาที่จะได้เรียนในคอร์สแล้ว การสอบข้อสอบ BMAT เนี่ยไม่ใช่ว่าเราอยากจะอัพคะแนนได้ก็จะอัพได้ภายใน 1-2 วันนะคะ เราจะต้องอาศัยการอ่าน การทบทวน การทำข้อสอบซ้ำ แล้วก็การดูแลต่างๆ ด้วย service ที่น้องๆ จะได้รับจาก InterPass ทั้งหมดนี้ค่ะ Test Bank คลังข้อสอบ พร้อมเฉลยละเอียดที่รวบรวมมาให้น้องๆ ครบทั้ง IELTS และ BMAT กว่า 40 ชุด การทำข้อสอบย้อนหลังสำคัญมากๆ นะคะ เพราะมันจะทำให้เรารู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง ว่าเราผิดเรื่องนี้เพราะอะไร ผิดเรื่องไหนบ่อยที่สุด จุดอ่อนแก้ได้ด้วยการทำซ้ำ แล้วพอเรารู้วิธีทำที่ถูกครั้งหน้าเราก็จะทำไม่ผิดซ้ำๆอีกค่ะ เป็นการปิดจุดอ่อนเพื่อไม่ให้เสียคะแนนไปค่ะ กิจกรรมติวเสริมจัดให้ตลอดปี ไม่ว่าจะเป็นติวโค้งสุดท้ายก่อนสอบ เร่งคะแนนก่อนสอบจริง Simulation Test ซ้อมสอบจับเวลาเสมือนจริง รู้จุดอ่อน เสริมจุดแข็ง ไม่ต้องเสียเงินไปลองสอบแพงๆ Mock Speaking ฝึก Speaking แบบตัวต่อตัวกับพี่กิฟต์แล้วก็ทีมติวเตอร์จาก InterPass ค่ะ Mock Interview เตรียมขั้นสุดท้ายส่งน้องๆเข้ามหาวิทยาลัยด้วยการซ้อมสัมภาษณ์ และช่วยดู Portfolio ก่อนวันสอบจริง ความพิเศษของ Unlimited Inter Package SET C คือการมีพี่โค้ชช่วยดูแล ช่วยวางแผนการอ่านหนังสือ เป็นที่ปรึกษาเรื่องการสอบ การเก็บคะแนน ช่วยเตือนสมัครสอบ รวมถึงช่วยหาข้อสอบ ประสานกับพี่ติวเตอร์ เพื่อช่วยอัพคะแนนให้น้องๆ ใครที่คิดว่าเราอยากมีพี่โค้ชคอยดูแล การเลือกเรียน SET C ก็เป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งค่ะ ที่มีเรียนครบทั้ง IELTS BMAT Portfolio พร้อมมีพี่โค้ชดูแลค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆ เนี่ยคงสนใจที่จะอยากวางแผนเพิ่มโอกาสให้ตัวเอง ด้วยการสอบหมอรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ มาเลยค่ะ พี่ๆติวเตอร์ แล้วก็ทีมงาน InterPass ทุกคน รอที่จะให้คำปรึกษาน้องๆ และคุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะ มาปรึกษาให้เราช่วยวางแผนได้เลยนะคะ ใครที่สะดวกเดินทางเนี่ยมาเจอกับพี่ๆได้เลยค่ะ ที่สาขาสยามสแควร์ซอย 10 นะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยเราสามารถที่จะคุยกันผ่านระบบที่เรียกว่า personalized planner นะคะ วางแผนแบบตัวต่อตัวออนไลน์กันเลยทีเดียวค่ะ รับรองค่ะว่าเส้นทางสู่หมอเนี่ยไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ แล้วพบกันนะคะ